สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้มีภารกิจใหญ่ครับพี่น้อง สิมาตัดข้าวในนาครับ จักมีข้าวบ่บุครับ อย่างพี่น้องเห็นนี่ละ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสสิมารีวิวใบตัดข้าวให้พี่น้องเบิ่งครับ ใบตัดข้าวในท้องตลาดก็มีมากมายหลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น 16 นิ้ว 18 นิ้ว 20 นิ้ว 24 นิ้วครับผม ลักษณะก็มีให้เลือกใช้ได้ตามสะดวก ให้ถูกตามวัตถุประสงค์ครับ ใบตัดข้าวก็สิแตกต่างจากใบตัดหญ้า ก็คือจะบางและก็เรียวยาวกว่าครับ เพราะว่าต้นข้าวมันบ่ได้แข็งหรือเหนียวส่ำกันกับหญ้าครับ อีกอย่างก็เพื่อที่จะให้ได้งานหลายกว่าครับ ใบตัดข้าวที่บางก็จะเฮ็ดให้ต้นข้าวเฮาบ่ช้ำครับ จะตัดขาดแบบคมๆ บ่เฮ็ดให้แผลมันแตกครับ ข้าวเฮาก็จะถอดเร็ว ฟื้นโตเร็วครับ นี่ก็เป็นลักษณะของใบตัดที่เอามาใช้ในการตัดข้าวครับ จะใช้ใบตัดแบบสี่เหลี่ยมครับ จะบ่ใช้ใบตัดแบบใบตัดวงเดือนหรือว่าวงกลมครับ ใบตัดแบบสี่เหลี่ยม เมื่อเฮาตัดแล้วสิเฮ็ดให้ข้าวหรือวัชพืชมันกระจายกันไป แต่ใบตัดที่เป็นแบบวงกลมหรือวงเดือน สิเฮ็ดให้ข้าวหรือหญ้าที่ตัดเป็นกองเป็นกอง ข้าวเฮาที่สิถอดสิแทงใบออกมา มันจะบ่ดีส่ำใบตัดแบบสี่เหลี่ยมครับ แต่ว่าไผสิเลือกใช้แบบใดก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและกับวัตถุประสงค์ครับ โดยใบตัดที่บางและเรียวอย่างที่เห็นนี้ จะใช้ในการตัดใบข้าวอย่างเดียวครับ บ่สามารถที่จะเอาไปตัดหญ้าได้ครับ เพราะว่าอันตรายจากการฉีกขาดได้ครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เฮาเอาไปตัดหญ้า มันจะบ่แม่นคือนาข้าวครับ มันจะมีพวกหิน พวกตอไม้ พวกขอนไม้ ถ้าไปกระทบก็อาจจะเฮ็ดให้เกิดอันตรายได้ครับ ใบตัดที่มีลักษณะสี่เหลี่ยมแบบข้างบนข้างล่างที่เห็นในรูปครับ ก็จะเป็นใบตัดที่ใช้ในการตัดหญ้าครับ ใบตัดแบบนี้สามารถเอามาตัดข้าวได้ครับ เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณน้อยครับ แล้วก็บ่อยากเปลี่ยนใบตัดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ระหว่างการตัดข้าวกับการตัดหญ้าครับ แต่จะมีข้อเสียนิดนึงก็ตรงที่มันสั้นครับ เฮาจะได้พื้นที่งานน้อยครับ จากการที่เฮาวาดเครื่องตัดแต่ละเทื่อ วัสดุในการเฮ็ดใบตัดก็แตกต่างกันไปครับ ใบตัดที่มีลักษณะบาง ก็จะเป็นใบตัดที่เฮ็ดมาจากใบเลื่อยเก่าครับ ใบตัดใหญ่ที่ใช้ในการตัดหญ้าก็เฮ็ดมาจากเหล็กกล้าที่มีคาร์บอนสูง ตัดไม้น้อยที่มีความแข็งได้ ถืกตอก็บ่เป็นหยังครับ แต่ใบตัดบางที่เฮ็ดมาจากใบเลื่อยเนี่ย ก็สิใช้ในการตัดใบข้าวอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง อีกอย่างที่เฮาต้องพิจารณาในการเลือกใบตัดข้าวก็คือ แฮงเครื่องหรือว่ากำลังเครื่องตัดหญ้าของเฮาครับ ถ้ากำลังเครื่องตัดหญ้าเฮาบ่สูง เฮาก็ใช้ใบตัดชนิดบางครับ มันจั่งบ่แพ้เครื่อง จั่งบ่เปลืองน้ำมันครับ ก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังมองหา หรือกำลังเบิ่งๆ ว่าสิไปตัดข้าว ว่าสิไปตัดหญ้าอยู่ครับ ในการเลือกใช้ใบตัดที่ให้เหมาะกับงาน เหมาะกับงบประมาณของเจ้าของครับ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ กับงบประมาณ กับแรงที่ลงทุนไป แล้วที่สำคัญครับ เกิดความปลอดภัยในการทำงานนำครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ สวัสดีครับ